ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามด้วยนะครับ ครับผมที่เวียดนามณเวลานี้นะครับก็คงไม่มีใครเกินสำหรับโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองของเรานะครับชัยชนะเหนือซิดนีย์ เอฟ ซี ในค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้ฮองอัญญาลายจบอันดับที่สามของกลุ่ม H ใน เอ ซี แอล หนนี้ทำให้โค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นโค้ชที่ได้รับความชื่นชอบอยู่แล้วยิ่งได้รับความชื่นชอบและความนิยมมากขึ้นไปอีก หลังชัยชนะเหนือซิดนีย์ เอฟ ซี โค้ชเกียรติศักดิ์ให้สัมภาษณ์ว่า ก่อนการแข่งขันหลายคนคิดว่าฮองอัญญาลายจะไม่ได้รับแต้มใดๆทั้งสิ้นแต่เมื่อรอบแบ่งกลุ่มจบลงเรามีห้าแต้มมันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความพยายามของเรา ผมภูมิใจกับความสำเร็จของฮองอัญญาลายในทัวร์นาเมนต์หกแมตช์ ผู้เล่นของผมต่อสู้กันอย่างหนักเราพยายามคว้าชัยชนะในนัดที่แล้วเพื่อขอบคุณผู้ชมชาวเวียดนามพวกเขาให้พลังแก่เรามากขึ้น โค้ชเกียรติศักดิ์กล่าว ข่าวเดนติยังรายงานข่าวต่อไปว่าโค้ชชาวไทยกล่าวว่าฮองอัญญาลายไม่ได้เพ้อฝันถึงขนาดตั้งเป้าหมายที่จะผ่านรอบแบ่งกลุ่มในปีนี้ทีมของโค้ชเกียรติศักดิ์พยายามทำให้ดีที่สุดและในขณะเดียวกันก็เรียนรู้จากฝ่ายตรงข้ามด้วย และหลังจากรอบแบ่งกลุ่มจบลงฮองอัญญาลายดูเหมือนจะบรรลุเป้าหมายแล้วโค้ชเกียรติศักดิ์เล่าว่าเราเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เพื่อการเรียนรู้และสะสมประสบการณ์ตลอดการแข่งขันใหญ่ๆมากมายเราค่อยๆปรับตัวเข้ากับความเข้มงวดดังกล่าวผมหวังว่าปีต่อๆไปฮองอัญญาลายจะยังคงมีส่วนร่วมใน เอ เอฟ ซี Champions League เพื่อให้พวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับทีมระดับเอเชียได้อีกครั้ง ในขณะเดียวกันสตีเฟนคอริก้าโค้ชของซิดนีย์ เอฟ ซี ก็ยกย่องฮองอัญญาลายเช่นกัน พวกเขาชนะในวันนี้ฮองอัญญาลายพัฒนาขึ้นอย่างมากหลังจากการแข่งขันแต่ละนัดผ่านมา ครับผมและนั่นก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของโค้ชซิโก้และก็โค้ชของซิดนีย์ เอฟ ซี นะครับผมก็เขาก็บอกว่าโค้ชซิดนีย์ เอฟ ซี บอกว่าโอ้ฮองอัญญาลายเนี่ยแข็งแกร่ง ทุกนัดนะครับหลังจากที่ผ่าน มาหลายนัดนะครับแต่ละนัดก็มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ครับผมและก็ยังมีข่าวนะครับสำหรับเรื่องของฮองอัญญาลายที่ชนะซิดนีย์ เอฟ ซี นะฮะ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเย็นนี้นะครับ มีข่าวนะฮะบอกว่าฮองอัญญาลายเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนจากสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ นะฮะรวมถึง เอ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมโอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกว่า ฮองอัญญาลายเนี่ยได้เงินนะครับทำดีต้องได้ดีนะฮะก็ได้รับเงินจากสมาพันธ์ของฟุตบอลเวียดนามเองนะครับ ในฐานะนะครับที่ทำให้ฟุตบอลเวียดนามเนี่ยในปีหน้านะครับจะได้สรรพสิทธิ์นะครับนั่นก็คือของเวียดนามจะได้หนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ นะครับนั่นก็คือหนึ่งทีมเนี่ยที่เป็นแชมป์ก็จะได้เข้าไปเล่นโดยอัตโนมัติแล้วก็อีก อีกบวกหนึ่งก็คือได้ไป เพย์ออฟ นะฮะได้ไปเล่นในรอบ เพย์ออฟ นะครับอันนี้ก็เป็นสรรพสิทธิ์ที่เวียดนามจะได้รับนะฮะเพราะว่า โค้ชซิโก้แล้วก็ฮองอัญญาลายได้ทำผลงานที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำดีต้องได้ดีต้องมอบรางวัลให้สักหน่อยหนึ่งนะฮะ ดังนั้นรักษาการประธาน วี เอฟ เอฟ นายทรานงวงตวนนะฮะในนามของ วี เอฟ เอฟ ได้ประกาศมอบรางวัลเป็นจำนวนเงินห้าร้อยล้าน ดองเวียดนามโอ้ยพ่อแม่เอ้ยห้าร้อยล้านพุ่นนะครับผมหรือประมาณ หกเจ็ดแสนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเงินรางวัลนะครับ หลังจากที่ชนะเหนือซิดนีย์ เอฟ ซี นะฮะอันนี้ทางด้าน วี เอฟ เอฟ นะฮะก็ให้คนเอาเงินมาให้ฮองอัญญาลายนะครับ ในนามของทีมฮองอัญญาลายทั้งหมดผมขอขอบคุณผู้นำของสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามที่ให้ความสนใจและให้กำลังใจในระหว่างการแข่งขันการให้กำลังใจอย่างทันท่วงทีของผู้นำของสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามได้ช่วยให้ทีมเล่นได้ดีกับคู่ต่อสู้ระดับท็อปของทวีปโค้ชเกียรติศักดิ์กล่าวขอบคุณ วี เอฟ เอฟ นอกจากรางวัลของ วี เอฟ เอฟ แล้วฮองอัญญาลายยังได้รับเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์จากสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นี่คือโบนัสสำหรับการแข่งขัน ชัยชนะในรอบแบ่งกลุ่มของ เอ เอฟ ซี Champions League ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่ง เอ เอฟ ซี กำหนดไว้ล่วงหน้าโดยรวมแล้วทีมฮองอัญญาลายจะได้รับเงินสนับสนุนมากกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านดองสำหรับชัยชนะเหนือซิดนีย์ เอฟ ซี โอ้ยพ่อแม่เอ้ยได้เงินบักหลายนึงครับพี่น้องโอ้ยครับผมดีใจด้วยนะสำหรับฮองอัญญาลายนะครับได้เงินรับได้รับเงินสนับสนุนจาก วี เอฟ เอฟ แล้วก็ เอ เอฟ ซี นะฮะด้วยนะครับก็เอาไปทำทีมกันต่อไปนะครับ ครับผมอย่างไรก็ตามนะครับในการแข่งขันทั้งหกแมตช์ที่ผ่านมานะฮะโค้ชเกียรติศักดิ์ก็ทำให้หลายๆคนได้แปลกประหลาดใจนะครับสำหรับการที่หมุนเวียนใช้กัปตันทีมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคองเฟืองวันตวนวันทันนะฮะหรือว่าจะเป็น อีกหลายคนเลยนะครับที่เปลี่ยนเปลี่ยนกันเป็นกัปตันทีมนะฮะมันมีเหตุผลหรือว่ามีกลเม็ดเผ็ด ร้อนยังไงเดี๋ยวไปติดตามข่าวใน ประเด็นนี้กันครับ ข่าวของลาวดองนะฮะได้ออกมาครับผมเขียนถึงเรื่องราวการเปลี่ยน กัปตันทีมนะฮะเขาบอกว่าฮองอัญญาลายหมุนปอกแขนกัปตันดีหรือไม่ดี จุดที่โดดเด่นอย่างหนึ่งในฮองอัญญาลายในการแข่งขันครั้งนี้โค้ชชาวไทยเกียรติศักดิ์เสนาเมืองตัดสินใจจะให้ผู้เล่นหนึ่งคนสวมปลอกแขนกัปตันทีมในแต่ละนัดเช่น ตัวนั้นเล่นพร้อมปลอกแขนกัปตันในนัดแข่งกับโยโกฮาม่าจากนั้นของเฟืองวันตวนวันทันและก็ส่วนเชือง ทำไมเกียรติศักดิ์จึงตัดสินใจอย่างนั้น โค้ชวัย สี่สิบแปด ปีต้องการเน้นการแบ่งปันความรับผิดชอบของกลุ่มผู้เล่นทีมชาติเวียดนามทีมของเรามีกัปตันทีม ห้า คนเป็นผู้เล่นในระดับทีมชาติเวียดนามมีประสบการณ์และมีความรับผิดชอบในทีมพวกเขาเต็มใจที่จะทำงานเป็นทีมช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้ทีมดีขึ้น เกียรติศักดิ์กล่าว การตัดสินใจครั้งนี้ยังทำให้แฟนๆรู้สึกทึ่งอีกด้วยก่อนที่ทุกนัดจะมีการทายว่าใครจะได้เป็นกัปตันทีมในเกม ครับผมนั่นก็เป็น การสัมภาษณ์และการให้ รายงานของข่าวล้าวดองนะครับในเวียดนามนะฮะนั่นก็คือประเด็นของการที่ให้ โค้ชเกียรติศักดิ์ให้มีกัปตันทีมเนี่ยคือนักเตะทีมชาติของเวียดนามเนี่ยที่อยู่ในทีมของฮอนยาลายเนี่ยทั้งห้าคนเนี่ยได้รับเป็นกัปตันทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชเกียรติศักดิ์เขา ให้เป็นอย่างนี้ สื่อเขาก็มองว่าโค้ชเกียรติศักดิ์เราเนี่ย กำลังใช้จิตวิทยากับนักเตะเหล่านี้อยู่นะครับคือบางคนเนี่ยพอสวมปลอกแขนปุ๊บ ทรงพลังอะไรประมาณนี้วิ่งไม่หยุดนะครับแล้วก็มีการ ทำให้ตัวเองเนี่ยเล่นได้ดีขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมก็ต้องเกรงใจนะครับพอเพื่อนร่วมทีมเกรงใจปุ๊บตัวเองก็ต้องทำผลงานให้ดีอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมว่าเป็นจิตวิทยาของพี่โก้เรานะครับแล้วก็โค้ชเกียรติศักดิ์เนี่ยเขาคุมแหมไม่ใช่แค่ฮองอัญญาลายเขาคุมทีมชาติไทยมาแล้วนะครับนะฮะเขาก็ต้องมีจิตวิทยาที่ดีนะครับซึ่งสื่อเขาก็มาตีข่าวนะฮะว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรประมาณนั้นแต่ผมว่าดีนะฮะโค้ชโค้ชเกียรติศักดิ์ทำอะไรผมว่าดีหมดอะเพราะว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามยอดหญ้าวีลีกนะฮะวันนี้ไปกันก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มีอะไรให้กดกดไปเลยครับขอบคุณมากๆนะครับ